มาเล่นเกมกัน
มาเล่นเกมกันเย้
<laughs>
<laughs> เกมนี้มีชื่อว่า combination ผักพิษเย
เย้้
โอเค
<chuckles>
กติกามีอยู่ว่านะทุกคนเกมนี้มันก็คือเกมผักพิษใช่ไหมอะปกติที่เราเล่นกันก็คือให้แต่ละคนเนี่ย สุ่มว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้การ์ดอันไหนอะสมมุติอะพายได้การ์ดนี้นู่นได้การ์ดนี้ปุ๊บขึ้นมา กติกาปกติก็คือเราเนี่ยจะต้องดึงผักขึ้นมาแล้วหาให้ครบตามแบบที่เราจับได้ตามไพ่นี้แต่ครั้งนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นนะทุกคน ครั้งนี้เราจะทำแบบนี้
อา ยังไง
จับขึ้นมาให้ยังไงก็ได้ให้ไม่ได้ตามแบบนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าจับได้ตามแบบนี้เมื่อไหร่ล่ะก็ กิน combination ผักพิษตามนี้ได้เลยตี
โดยที่มันจะมี2แบบนะครับ
<laughs> อ่ะ
มีแบบยาวกับแบบกลม แบบยาวคือยังไง แบบยาวก็คือเป็นฝั่งนี้ครับผม ถ้าจับได้สีส้มก็ตีว่าเป็นส้ม ถ้าสีชมพูก็เป็นสตรอเบอรี่ สีเขียวแตงกวา สีเหลืองบานาน่ากล้วย สีขาวเป็นถั่วงอก สีม่วงเป็นหอมแก้ม เอ้ย เป็นหอมแดง <laughs> หอมแดง
<laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ของแดง
หอมแดงอ่ะถ้าเป็นกลมๆเป็นยังไงครับ
ถ้าได้ดึงออกมาได้หัวผักกาดกลมแบบนี้นะทุกคนก็ไล่สีเหมือนกันแต่ทางนี้จะเป็นฝั่งลูกอมพิษนะคะโดยถ้าดึงได้ผักกาดหัวกลมสีเขียวอ่ะก็จะเป็นลูกอมพิษสีเขียวสีเหลืองลูกอมพิษสีเหลืองสีส้มลูกอมพิษสีส้มสีชมพูลูกอมพิษสีชมพูสีขาวลูกอมพิษสีฟ้าแล้วก็สีม่วงจะเป็นลูกอมพิษสีดำนั่นเอง
กลิ่นนี่แบบอลังการมาก
ใช่คือจับยังไงก็ได้ห้ามได้ตามรูปแบบนี้ถ้าจับได้ตามรูปแบบนี้เมื่อไหร่ก็คือจะต้องกิน
ใช่
กิน combination ทั้ง3อย่างบนแผ่นนี้รวมกัน่ในคำเดียวมันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว
<chuckles> ใช อูมามิเลยเชียวครับ
โอเค
<chuckles>
ปะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค เย้ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันนะครับ ใครชนะได้เริ่มก่อน มาเป่ายิงฉุบ
จบ
<laughs> เจ้านุ่นได้เริ่มก่อน อ่ะเดี๋ยวถือให้ เดี๋ยวถือให้
เนี่ย
ชื่อ นี่ อ่ะ
ไปไหนดีทุกคน
ตึดึง ตึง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 
อะไรอ่ะ
<chuckles>
เอากลางแล้วกันนะไปกลางวันนี้อ่ะชึบ
โอเคโอเค อ่ะ
เย้เอาแดงวันนี้
อ๋อ โอเค เอาอันนี้ละกัน อุ๊ย เอาไม่ออก ได้อะไร
เย้
โอ้ สีค่อนข้างสวย แต่ไม่มีอะไรอร่อยเลย <laughs> สีสวยแต่ไม่อร่อย
เหลือง <laughs> วิก็เสี่ยงเหมือนกันนะเขาได้ลูกอมทั้งสองอย่างไงนู่นได้ลูกอมสองอย่าง
อันนี้คือแตงกวา ถั่วงอก สีเขียวนี่คืออะไรวะ
หื
สีเขียว เอ้ย สีส้มนี่คือ ถุงเท้าเน่า
เนี่ยเดี๋ยวดูเอากล่องอยู่นู่นนี่ป่ะ
นั่นแหละ ประมาณนั้น โอเคมา
<laughs>
ก็ไม่แย่
ไม่แย่
<chuckles> เป็นเจ้านุ่นเริ่มก่อนนะครับ เจ้านุ่น เด็ดผักขึ้นมา <chuckles> เฮ้ยสีส้ม
เอ้ยรอดเลยไม่โดนไม่โดนเอ๊ะ
ยาว ไม่ใช่ทิ้งไป โทษนะครับคุณลุง เอาอันนี้แล้วกัน เอ๊ะสีม่วงยาวไม่มี <laughs> โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
<laughs> มา วันนี้เราจะรอดกันไหม ช่วยจับหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค สีขาว
เอ้ ยไม่มีใครโดนโอเค
ไม่มี โอเค ทุกคนลืมบอกนะครับถ้าเกิดว่าดึงไปจนครบแล้วมันไม่มีนะก็คือว่าเราสองคนชนะเกมไม่มีใครต้องกินเย้
ไม่
โอเค
<laughs> เอาเริ่มเลยหนู
โอเคเหมือนจะให้อยากให้เป็นอย่างนั้น โอเค ชึบ เยี่ยม
แจ็คพอตเอง
โอ้ทุกคน เอาใจช่วยเอาใจช่วยด้วยเลย <laughs> ลิ้นพันแล้ว
น้องไพแจ็คพอตเหรอ
โอเคมีสีเขียวหนึ่งละ
เอ๊ะ
โทษที
เอ้ย
สีขาว <laughs> ไม่นะ
โอ้ย น้องไพแจ็คพอตสองแล้ว
ไม่นะ
ไหนโชว์สิกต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 ิ
อย่ามานะ
แค่ขอหัวผักกาดขาว หัวไชเท้าอีกหนึ่งอัน เอาเนาะ
ได้เลย สีเขียว
สีเขียวจะเขียวอะไร เขียว
<laughs> เจนุ่นมาแล้วหนึ่งครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตามกันมาแล้วตามกันมา
อันนี้ได้ลูกอมพิษเขียว
โอเค จุ๊บ อันนี้
เอ้
เอานี่ไป
ยรอแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่มี
หนาวเนาะ
<laughs>
อันนี้สีชมพู
ใช่ใช่
มันมีสีชมพูกับสีม่วงต้องเป็นสีม่วงเข้มนี่ถึงจะได้
เฮ้ยใช่หรอมันคือสีม่วงหรือเปล่าทุก
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
คนคอมเมนต์มาสีม่วงหรือสีชมพู
อันนี้สีชมพูก่อนมันมีเข้มกว่านี้อีกเนี่ยต้องสีเดียวกับสีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
นี่สีชมพูไปรอด แล้วก็อะไร <laughs> ว่า
<laughs>
เฮ้ยหัว
อันนี้อะไร
เหลืองเอ
หัวเหลืองไม่ม
อี
ไม่มีมาไปเจ้านุ่นไป ผักจะหมดสวนแล้วทุกคน หัวเหลืองหัวเหลืองยาวไหมเอ้ยเหลืองสั้น
เฮ้ยเหลืองเหลือง เอ้ยเหลืองกลมเหลืองกลม
<laughs> อะไรเหลืองสั้น <laughs>
เหลืองกลม เอ๊ะ
เฮ้ย อันนี้อะไร นะไม่มี
ไม่ใช่
เฮ้ยเขียว
เอ้ย น่ารอด
ไม่มีสีส้มแครอท
น้องไผ่น้องไผ่
สีส้ม ไม่มีไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไหนเนี่ยเหลือแค่นี้เอง
ทุกคนจะหมดสวนแล้ว สีเหลือง <laughs> มาแล้วมาคู่แล้วมาสองอันเหมือนกันทุกคน
เอ้ยอันนี้
<laughs> มาลุ้นกันว่าใครจะได้กินหรือว่าทั้งสองคนจะไม่ได้กินเลยมา
สีเหลืองบานาน่า กล้วย
สีเหลือง yellow
ไม่ตลก
เออ รอดรอด
โอ้ยขาชาแล้ว
<laughs> ชาเย็นเหรอ โอเค เอ้ยสีขาว <laughs> ออกไปซะ สีขาวออกไป
เออไปที่แล้วอะ
<laughs> สีขาวมันน่าจะหมดแล้วแหละนี่ไม่มีไม่มี
โอ้ยนี่สุ่มเสี่ยงแจ็คพอตเขาอะที่รักรอดแล้วอะผักกาดหมดแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
สีว่าอะไร
<laughs> เจนุ่นได้ ครบสามอันแล้วเย้ ไป อาจารย์จะจับต่อให้จบไหมหรือว่ามันน่าจะมีอีกไหมสีขาว
ไม่มีแล้วอะมันมีอย่างละสองอันอะ
หมดแล้วเนาะ โอเคงั้นเกมก็เป็นที่สิ้นสุดนะครับเย
เย้ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนนะว่านู่นได้อะไรบ้างนะที่จะต้องมา
้ เย
combination โอเค้มาอย่างแรกที่ต้อง combination เลยก็คือกล้วย
กล้วยมาครับผมเดี๋ยวจิ้มให้เลยนี่หนึ่งอัน
กล้วย
อ่ะไม่ออก โอ้ยไปแล้วหนึ่งอันคร
ได้กล้วัย
บ
ต่อไป ได้ลูกอมพีชสีเขียว
ลูกอมสีเขียวเอานี้ไปเลย <laughs> นี่นี่นี่
นี
จิ้มเลย่นะ
หยิบเลย
โอ้ยโอ้ยเหนียวว่ะ หนังเหนียวแทงไม่เข้า
โอเคลูกอมพีชสีเขียวต่อไปลูกอมพีชสีม่วง
เอ๊ สีม่วงคือสีดำเนาะ
ใช่สีม่วงสีดำ ไม่อยากให้น้องไพจับเลยอะ น้องไพมือไม่ขึ้นครั้งที่แล้วอะ
อุ้ย โอ้ยเข้าเนื้อ โอ้ยเจ็บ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 
อุ้ย อุ้ยป้าไปอีก
โอ้ย
หยิบเออไม่หยิบ
อุบัติเหตุครับ
นี่ที่ถ่ายลงเหรอไม่รู้ แล้วนี่เขาได้กินเลือดปลาด้วย
โอ้ย โอ้ยทุกคน เยี่ยม ทุกคนเกิดอุบัติเหตุครับต่อไปเดี๋ยวให้เจ้านุ่นหยิบเองเลย
เฮ้อันนี้ โอ้ยระวังนะระวังนะคะ
ระวังนะค่อยๆนะ
เย้เย้
เอ้เยี่ยมเลย
ได้แล้ว combination
พร้อมกันนะกินเลยทีเดียวเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าดมสิ
เอ๊ะ
โอเคพร้อมนะ
อืม
เช็ดเลือดก่อน โอเคพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามหมวก
หนึ่ง
ค่อยๆนะ นี่นะ เป็นไง กลิ่นกล้วยลอยมา <laughs> มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง <laughs> ไหวไหม ทำหน้าฮาดิ <laughs> ได้กลิ่นเหมือนแบบสะระแหน่หรือแบบ เป็นผักๆอะ